อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ผมสนั่นอุบลกุลครับ ครับประธานอาวุโสเลยนะครับของหอการค้าสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็มา ดำรงตำแหน่งของนายกสมาคมมิตรภาพไทยเวียดนามครับ
นะครับก็จาก SCG นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCG ครับ
จะมี
ได้ครับ
ขอให้บอกนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้
สวัสดีครับท่านนายก ผมมนตรีสุวรรณพงศรีเป็นรองกรรมการ ของ CP เวียดนามแล้วก็เป็นกรรมการของ CPF ประเทศไทย
CEO CP เวียดนาม
นายกยังไม่บอกที่ขาย
สวัสดีครับผมจอมทรัพย์โลจายะนะครับ Super Energy ครับผม
การธนาคารกรุงเทพที่เวียดนามครับเราเป็นรองประธานไทยแชมป์ธนาคารกรุงเทพมาอยู่ที่ตั้งแต่ปี 1961 ครับ
ไทยนะที่เราได้มีการลงทุนในนี้นะครับนั้นบริษัทนะครับที่มาลงทุนที่นี่ได้บรรยายถึงการดำเนินธุรกิจของเขานะครับที่อยู่ที่
ขอบคุณนะคะสมาชิก ไทยแชมป์ทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยและทีมประเทศไทยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณท่านนายกนะคะที่กรุณาให้เวลากับพวกเรา และก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกทักทาย ท่านภาคเอกชนค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมไทยแชมป์นะคะที่เป็นหอการค้าไทยที่เข้มแข็งที่สุด ที่หนึ่งเลยนะคะก็จริงๆเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะในการ พัฒนา ก้าวต่อไปของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ วันนี้เองนะคะก็มาเป็นการเยือนครั้งแรกอย่างที่ท่านทูตได้กล่าวไปนะคะในรอบ 10 ปีของนายกรัฐมนตรีไทยนะคะ ก็ดิฉันจริงได้มีโอกาสพบกับท่านนายก ของเวียดนามหลายครั้งจากการไปประชุมไม่ว่าจะเป็นประชุมอาเซียนประชุม ACD หรือในเวทีต่างๆนะคะท่านก็น่ารักมากๆนะคะให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็พอได้ไปเจอเนี่ยท่านก็มีการเชิญ ด้วยตัวท่านเองด้วยเวลาคุยกันนะคะก็ในที่สุดก็ได้มาจริงๆเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่นั่งเครื่องบินมาไม่ถึง2 ชั่วโมงนะคะ ก็มีอะไรคล้ายๆกับบ้านเราเยอะแล้วคิดว่าถ้าเราได้ทำงานร่วมกันเนี่ย คิดว่าน่าจะช่วยกัน พัฒนาประเทศที่สำคัญพัฒนาคนของเราด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยมีศักยภาพอีกมากมายอย่างที่เคยพูดตลอดนะคะแล้วก็มองเห็นจริงๆว่าเป็นศักยภาพที่เราสามารถพัฒนาได้อีกไกลก็รัฐบาลสนับสนุนแน่นอนแต่ว่าที่สำคัญเอกชนก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะที่จะช่วยพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจและที่สำคัญในเรื่องคน เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยของเวียดนามเองเขาก็โด่งดังในเรื่องของพวก อุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็น Semiconductor AI อะไรต่างๆที่เรื่องคนของเขาเนี่ยก็พัฒนาอย่างมากซึ่งอันนี้เนี่ย ตัวดิฉันเองเนี่ยอยากจะผลักดันเรื่องของคนอย่างมากคือวันนี้เนี่ยคนที่อายุถึงแล้วทำงานแล้วเนี่ย ก็แน่นอนเราก็ต้องใช้ intensive cost ไปในการที่มีบริษัทต่างชาติมาลงทุนให้มีการพัฒนา skill ของตัวเองไปแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องเตรียมคนรุ่นหลังไว้ด้วยนะคะอีก10ปี20ปีข้างหน้าระบบการศึกษาของเราก็ต้องดีตั้งแต่เริ่มเลยเช่นกันเพื่อจะว่าในอนาคตอีกหน่อยคนของเราพร้อม ที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้เผื่ออนาคตให้เต็มที่ด้วยและไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์นะคะของไทยกับเวียดนามเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือเรียกว่า Comprehensive Strategy Partnership ก็จะมีประมาณ3ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็จะเป็นในเรื่องของ แนวทางพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามนะคะโดยเฉพาะ จุดแข็งแล้วก็ best practice ของเวียดนามเองเนี่ยในการผลักดันการค้านะคะแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากประเทศไทยอะไรพวกนี้ก็อยากจะใครมีความเห็นเรื่องนี้ก็สามารถแชร์กันได้นะคะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของผลกระทบจากมาตรการ ภาษีของสหรัฐนะคะ ที่มีต่อเวียดนามนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้ว มีการรับมืออย่างไรบ้างนะคะประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของเวียดนามยังมีความท้าทายนะคะในเรื่องของการค้าการลงทุนยังไงบ้างแล้วก็โอกาสของประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงไหน นะคะแล้วเราสามารถรัฐบาลในส่วนรัฐบาลเนี่ยทางเอกชนมองว่าเราควร support เรื่องไหน เพิ่มขึ้นได้อีกบ้างนะคะอันนี้ยินดีรับฟังมากๆเพราะว่าจริงๆดิฉันพูดเสมอว่า รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่เป็น facilitator นะคะแต่เอกชนเหมือนเป็น know how นะเพราะว่าเราไม่สามารถ know how ทุกเรื่องนะคะแต่เราสามารถ support ได้แล้วก็ เพิ่มการลงทุนของภาคเอกชนที่เริ่มอยู่แล้วเนี่ยอยาก support ให้มันแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเอกชนแข็งแรงรัฐบาลก็แข็งแรงไปด้วยประชาชนก็แข็งแรงไปด้วยมันเป็นภาพที่ต้องต่อเนื่องกันต้องไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านแชร์ตรงนี้ค่ะแล้วดิฉันยินดีรับฟังแล้วก็อะไรที่ ตรงกับประเด็นด้านไหนมีรัฐมนตรีหลายท่านอยู่ตรงนี้นะคะที่ฉันสามารถส่งต่อได้เลยแล้วก็งานจะต้องไม่ขาดตอนแน่นอนนะคะขอบคุณค่ะ
แพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่เคารพครับ ในนามของ 6 องค์กรหลักนะครับอันประกอบด้วยกระทรวงการต่างประเทศ